เรียนคณะกรรมการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวพรนภา มงคลเลิสนภา ตำแหน่งครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่แจ่ม สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ ขอนำเสนอผลงานการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครู ประจำปีงบประมาณ 2567 ข้าพเจ้าปฏิบัติงานในพื้นที่ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านแม่นิงใน ตำบลแม่ศึก อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ รายงานสรุปผล การประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง PA ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้าพเจ้ามีภาระงานสอนและงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 จำนวน 22 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 วิชาวิทยาศาสตร์ มีหลักสูตรสถานศึกษาสาระความรู้พื้นฐานรายวิชาวิทยาศาสตร์ ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามหลักสูตร สร้างและพัฒนาหลักสูตร พัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีแหล่งเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจ ทักษะและเจตคติที่ดี ต่อการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาผู้เรียนและท้องถิ่น และสอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา เหมาะสมกับผู้เรียน บริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น ตามภาระงานสอนที่ได้รับมอบหมาย พร้อมทั้งให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ ตามโครงสร้างรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่เน้นพัฒนาทักษะ ได้จัดกระบวนการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อย่างหลากหลาย ตรงตามกระบวนการพัฒนาทักษะ และศักยภาพในช่วงวัย ของผู้เรียนตามมาตรฐาน และตัวชี้วัดตามหลักสูตรสถานศึกษา และได้รับการพัฒนาในด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตร มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และครอบคลุม ทั้งด้านพุทธิพิสัยหรือด้านความรู้ ด้านทักษะพิสัยหรือด้านทักษะ และด้านเจตพิสัยหรือด้านเจตคติ อบรมและปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีค่านิยมที่ดีงาม โดยสอดแทรกในกระบวนการจัดการเรียนรู้ปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีเหมาะสมกับผู้เรียน ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนรายบุคคลและรายวิชาผู้เรียน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ได้อย่างเหมาะสมเต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล ดำเนินการตามระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนตามกระบวนการและขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน รวบรวมข้อมูลจากแบบบันทึกข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล วิเคราะห์ข้อมูลของผู้เรียนตลอดจนออกเยี่ยมบ้านผู้เรียน ปฏิบัติงานตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เกี่ยวกับงานวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา เช่น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโครงงานนักศึกษา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ทุกกลุ่มทุกเพศและทุกวัย มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีเหตุผลสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ได้ ทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยสามารถวางตัวในการเป็นผู้นำผู้ตาม และเป็นผู้ให้ผู้รับที่ดี มีหลักในการทำงาน มีความบริสุทธิ์ยุติธรรมและทำงานอย่างโปร่งใส ปราศจากอคติเป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้ปกครองและผู้เรียน 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองโดยเข้ารับการอบรมในหลักสูตรดังต่อไปนี้ 1. อบรมหลักสูตรการพัฒนาทักษะครูสสช ด้านการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ด้วย Google Application 2. โครงการรับพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งการเลื่อนวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement 3. อบรมโครงการพัฒนาครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแม่แจ่มด้านการสร้างและประเมินผลเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ 4. โครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรด้านการแนะแนวให้คำปรึกษามีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และเป็นแบบอย่างที่ดีใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC กับเพื่อนร่วมงานจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์พว 31001 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยใช้สื่อการเรียนรู้ประเภทแบบฝึกทักษะ ผลลัพธ์ในการพัฒนาประเด็นท้าทาย เชิงปริมาณ 1. ผู้เรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสสช บ้านแม่นิงใน100% ได้รับการพัฒนาในวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยใช้สื่อการเรียนรู้ประเภทแบบฝึกทักษะดีขึ้น 2. ผู้เรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสสชบ้านแม่นิงในร้อยละ 80 มีพัฒนาการเรื่องการพัฒนาการจัดการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย บทที่ 2 สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยใช้สื่อการเรียนรู้ประเภทแบบฝึกทักษะได้ดีขึ้น เชิงคุณภาพ ผู้เรียนรายวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านแม่นิงในร้อยละ 100 มีพัฒนาการเรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยใช้สื่อการเรียนรู้ประเภทแบบฝึกทักษะได้ดีขึ้น ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านในการประเมินครั้งนี้ข้าพเจ้าน้อมรับทุกคำแนะนำขอขอบพระคุณค่ะ